สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Harvest Town นะคะทุกคน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับรางวัลกันดีกว่า ในเกมนี้ก็มีรางวัลให้เลือกรับเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน สายฟรีนี่ก็สามารถรับได้นี่นะคะ ก็กดรับเลย แล้วก็ อันนี้ก็คือ quest ของเรานะคะ ทุกคนก็จะแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราเข้าเกม ส่วนอันนี้ก็คือกิจกรรมนะคะ ทุกคนเราก็สามารถทำ quest ในกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้รับเหรียญตามนั้นมานะคะ ทุกคนแล้วก็เอาไปแลกของได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ยังคงเป็นวันที่หนึ่งของในเกมอยู่นะคะ ซึ่ง หลังจากจบ อี พี หนึ่งเราก็ได้ทำการไปฟาร์มมานะคะ ทุกคนอันนี้ก็มีให้ login ก็ได้จักรยานมาแล้วนะคะหนึ่งคัน ก็ login ครบทั้งเจ็ดวันก็จะได้ของตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือของที่เราไปฟาร์มมาแล้วก็ไปตามซื้อมาที่ร้านขายของชำนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือของป่านะคะ สีม่วงกับสีแดงนะคะ ทุกคนมันก็คือของป่านะคะ สีแดงนี่น่าจะเป็นเชอร์รี่ ส่วนสีม่วงก็น่าจะเป็นองุ่นหรือเปล่านะคะ ทุกคน แล้วเราก็ซื้อหอมแดงกับหอมขาวมาด้วยนะคะ ทุกคนเป็นเมล็ดเนาะรับซื้อที่ร้านขายของชำนะคะ ก็คือร้านขายเมล็ดนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ปลูกตอนที่ได้พื้นที่เพิ่มนะคะ ทุกคนเราจะได้มี พื้นที่ในการปลูกเยอะขึ้นนะคะ ทุกคน โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาหกโมงสี่สิบแล้วนะคะ ทุกคน กำลังจะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรากดที่ช่องกระเป๋าที่มีจักรยานอยู่ แล้วก็กดวางจักรยานตรงขวามือเลยนะคะ จากนั้นเราขึ้นขี่จักรยานได้เลย ตรงขวามือที่มีเรียของเราก็จะมีออเดอร์ให้เราสามารถส่งได้นะคะ ทุกคนมันจะขึ้นสัน โอเค ตอนนี้เราก็มีหนึ่งออเดอร์ที่สามารถส่งได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เงินจากออเดอร์นั้นมาแล้วนะคะ ทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราขี่ รถไปซื้อเอ้ยไปขายของกันดีกว่านะคะ โอเคเราก็ลงจากรถแล้วก็ไปขายของกันเลย เราจะขายของป่าที่เราเก็บมานะคะ หลังจากที่เราไปฟาร์มมานะคะ ทุกคน ช่วงฟาร์มเราไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการเสียเวลา เพราะว่าเราใช้เวลาตรงนี้ไปสำรวจเมืองด้วยนะคะ ทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราออกจากฟาร์มกันเลยดีกว่า เราจะพาไปชม เมือง ในยามค่ำคืนกันนะคะ ตอนนี้พลังงานของเราก็เหลือแค่สี่เองนะคะ ทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเมืองนะคะ ทุกคน ก็จะมีคนมาออกกำลังกายแถวๆนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือร้านขายของชำนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านคนรวย อาจจะไม่ได้ว่าเป็นบ้านของอ่า นะ เอ่อ นายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำของเขานะคะ บ้านเขาค่อนข้างที่จะรวยพอสมควรนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือร้านเหล้านะคะ ทุกคน อ่า ตอนนี้ไม่มีคนอยู่เลยนะคะ เขาอาจจะรวมตัวกันไป อ่า ที่ไหนสักที่หนึ่งของเมืองนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือแผนที่ของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของเรานะคะ ทุกคน แล้วก็มีบ้านหลังคาแดง โรงพยาบาล ซุ้มประกาศ โรงเรียน แล้วก็ตึกอำนวย อำนวยการ แล้วก็ร้านตัดผม ร้านขายของชำนะคะ โรงตีเหล็กอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ทำลึกลับนะคะ และนี่ก็คือเกาะลอยฟ้านะคะ ทุกคน เราไม่แน่ใจว่าทำยังไงถึงจะได้เกาะนี้นะคะ หรือว่าเขาจะมี quest มาให้ หรือต้องทำตามกิจกรรมนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือชายหาดริมทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นป่านะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือพื้นที่ของเราที่เราจะต้องได้นะคะ แต่ก็ต้องปลดล็อกตามเลเวลนะคะ โอเค แผนที่ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเมืองนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ทุกคน เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราออกจากร้านเหล้ากันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะคะ ทุกคน ใกล้จะสองทุ่มแล้วนะคะ สองทุ่มนี้เป็นเวลานอนของเรานะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นวันใหม่นะคะ ทุกคน โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป อ่า ทางแถวบ้านช่างไม้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นทางเมืองเหนือนะคะ นี่ก็จะมีของให้เราเก็บด้วยนะคะ ก็คือผักป่านั่นแหละ อันนี้ก็เป็นการฟื้นฟูพลังนอนนะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ ทุกคน ก่อนเวลา อ่า ตีสามนะคะ ทุกคนจำเป็นจะต้องนอนนะคะ โอเค อันนี้เขาก็จะเป็นร้านขาย อ่า ม้านะคะ ทุกคน แล้วในร้านขายม้าก็มีของป่าให้เราเก็บด้วยนะคะ เราสามารถมาได้ทุกวันเลยนะคะ ทุกคน ของป่ามันจะดรอปทุกๆวันนะคะ ตามป่านี่นะคะ แต่ละฤดูกาลก็จะไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับเกม stardewvalley นะคะ ทุกคน แต่ละฤดูก็จะไม่เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา อ่า ปั่นจักรยานไปกันต่อเลย เมืองกลางคืนก็วังเวงแล้วก็เงียบเหงามากๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับอยู่ในป่าใหญ่นะคะทุกคน เป็นเมืองตั้งในป่าใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ระหว่างทางนี้เราก็เจอของป่าให้เก็บเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เราจะได้เอาของตรงนี้ไปขายนะคะ แล้วเราก็จะเก็บของป่าตรงนี้ไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ อันนี้ก็เป็นร้านช่างไม้นะคะ ช่างไม้ก็นั่งอยู่ข้างหน้าร้านเลยนะคะ ทุกคน นี่ต้นไม้นี่เราก็สามารถตัดได้ทุกที่เลยนะคะ ท่านไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม เยี่ยมไปเลย พวกเราจะได้ไปกินข้าวและนั่งคุยโม้กัน ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับฟาร์มกันเลย ตอนนี้ก็ใกล้สามทุ่มแล้วนะคะ ทุกคน เกมเกมนี้เราสามารถอยู่ได้นานเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเดินช้านะคะ ตรงขวามือที่เขียนว่าช็อปนะคะ ทุกคน เราก็สามารถมารับฟรีตรงนี้ได้ทุกวันเลยนะคะ อ่า ทุกๆวันที่เราเข้าเกมนะคะ ทุกคน โอเค อ่า พอเลเวลเยอะขึ้น มันก็จะได้ตังค์ที่เยอะขึ้นนะคะ ตลอดข้างทางนี้ก็เงียบมากเลยนะคะ เพราะว่าคนไม่มีใครเดินแล้วนะคะ ดึกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มตรงพอดีเลยโห เด็กดีจริงๆเลย คิดไม่ถึงเลยว่าคฤหาสน์ที่เคยรุ่งเรืองเมื่อก่อนนั้น ตอนนี้ทรุดโทรมลงไปอย่างมาก ฉันยังจำได้ ตอนนั้นทุกคนชอบมาที่คฤหาสน์ของคุณ ทุกคนทำงานที่นี่ คฤหาสน์เป็นความภาคภูมิใจของเมือง ฮึม ฉันว่าอะไรเหรอ โหโหโห ฉันอยากรบกวนเธอเรื่องนึง ผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์กำลังรวบรวมวัตถุโบราณอยู่ หากคุณทำความสะอาดคฤหาสน์เจอก็ช่วยเอาของเหล่านั้นไปบริจาคด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราก็เปิดพื้นที่ใหม่นะแล้วนะคะทุกคน โอเค เลเวลก็อัพด้วยนะคะ อ่า ได้ของอัปเกรดมาด้วยนะคะทุกคน เราก็ต้องหาของตามนี้ไปอัปเกรดนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น quest ที่เราจะต้องไปทำต่อนะคะ อันนี้ก็เป็น quest รายวันนะคะทุกคน โอเค อ่า ตอนนี้ก็มีจดหมายด้วยนะคะ อ่า รับนม นมใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมอีกแล้วนะคะทุกคน เกมเกมนี้นี่มีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ หลากหลายกิจกรรมเลยนะคะทุกคน เรานี่ทำทีเราก็รวยเลยนะคะเขาได้ของฟรีของแจกของต่างๆมาเยอะแยะ อันนี้เราก็ได้เพชรมาห้าสิบเพชรเลยนะคะทุกคน โอ้ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ในฟาร์มของเราก็มีไฟแค่สองดวงเองนะคะทุกคน เดี๋ยวถึงเวลาเราก็ค่อยซื้อไฟมาติดเพิ่มเนาะ โอเคเราเข้าไปนอนกันดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย